มนุษย์โลกกลุ่มแรกที่จะไปตั้งรกรากบนดาวอังคารอาจไม่ใช่มนุษย์อวกาศแต่เป็นชาวไร่ชาวสวนผู้ที่ต้องไปบุกเบิกพื้นที่ทำกินบนดาวแดงดวงนี้เพื่อสร้างแหล่งผลิตอาหารและเตรียมการสำหรับมนุษย์ที่จะไปตั้งรกรากบนดาวเคราะห์เพื่อนบ้าน ภารกิจพิชิตดาวอังคารนั้นเป็นความใฝ่ฝันและเป็นความท้าทายอย่างยิ่งของมนุษย์โลกโดยองค์การบริหารการบินอวกาศสหรัฐอเมริกาหรือนาซามีแผนที่จะส่งมนุษย์ไปดาวอังคารในช่วงหลังปี 2030 ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการไปเยือนดาวเพื่อนบ้านเท่านั้นแต่ยังไปเพื่อสำรวจและบุกเบิกพื้นที่บนดาวแดงเพื่อหวังเป็นถิ่นฐานแห่งใหม่ของมนุษย์โลกในอนาคต โดยมีแผนที่จะส่งมนุษย์ไปบุกเบิกพื้นที่ทำการเกษตรเพื่อผลิตอาหารเลี้ยงชุมชนมนุษย์บนดาวอังคาร สิ่งหนึ่งที่ชาวไร่ชาวสวนทุกคนบนดาวอังคารจะได้รู้คือการผลิตอาหารนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก มันไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยอย่างเวลาที่ผ่านมาจนถึงหลายร้อยปีก่อนการทำไร่ทำสวนก็กินเวลาเกือบทั้งหมดของเราซึ่งชาวอาณานิคมบนดาวอังคารรุ่นแรกๆจะต้องกลับไปสู่ชีวิตรูปแบบนั้นเพื่อความอยู่รอด ซึ่งแม้ว่าการวิจัยบนสถานีอวกาศนานาชาติได้พิสูจน์แล้วว่าพืชสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำแต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้ว่าสภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำบนดาวอังคารจะส่งผลต่อพืชจากโลกมนุษย์แตกต่างไปอย่างไร ทั้งนี้บนพื้นผิวดาวอังคารนั้นได้รับแสงอาทิตย์เพียงครึ่งหนึ่งของโลกเท่านั้นและสภาวะที่ถูกล้อมไว้ด้วยเรือนกระจกที่ถูกปรับความดันยิ่งทำให้แสงแดดส่องไม่ถึงพืช ดังนั้นการให้แสงเสริมแก่พืชจึงเป็นสิ่งจำเป็นแต่การจัดหาแสงเพิ่มเติมนั้นก็จำเป็นต้องใช้พลังงานในปริมาณมาก นอกจากนั้นเกษตรกรบนดาวอังคารยังต้องรับมือกับรังสีต่างๆอีกมากมายซึ่งบนดาวอังคารนั้นไม่มีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นเหมือนกันกับโลกที่จะช่วยป้องกันรังสีจากดวงอาทิตย์ได้และยังมีอนุภาคต่างๆจากอวกาศที่อาจเป็นอันตรายทั้งต่อมนุษย์และพืชบนดาวอังคาร ดังนั้นเกราะป้องกันหรือเครื่องบรรเทาจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง การดูแลรักษาโครงสร้างพื้นฐานนั้นเป็นส่วนที่มีค่าใช้จ่ายสูงสำหรับการปลูกพืชบนดาวอังคาร อุปกรณ์หรืออะไหล่ต่างๆที่จำเป็นควรมีอย่างเหลือเฟือเพื่อมีบางสิ่งบางอย่างพังเสียหายซึ่งในความเป็นจริงนั้นการขนส่งเครื่องไม้เครื่องมือจำนวนมากจากโลกไปยังดาวอังคารเพื่อทำการเกษตรบนดาวอังคารอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 15-20 ปี และเมื่อเทียบกันแล้วมันอาจจะมีน้ำหนักน้อยกว่าการขนส่งอาหารที่ต้องดำเนินการควบคู่กันไป แม้ภารกิจนี้จะเป็นความท้าทายอย่างมาก แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเกษตรกรรมบนดาวอังคารจะบรรลุผลในที่สุด ทุกๆการอพยพครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์เกิดขึ้นเพราะเรานำเอาเกษตรกรรมของเราไปด้วย เมื่อคุณเรียนรู้วิธีที่จะนำเอาพืชพันธุ์ติดตัวไป คุณไม่อาจไปเพียงเพื่อเยี่ยมเยือน แต่คุณสามารถพำนักอาศัยและดำรงชีวิตต่อไปได้ เมื่อไม่นานมานี้ นาซาพัฒนาเรือนปลูกพืชรองรับภารกิจสำรวจดวงจันทร์และดาวอังคารในอนาคต โดยโครงการนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างองค์การนาซากับมหาวิทยาลัยแอริโซนา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเรือนปลูกพืชสำหรับใช้บนดวงจันทร์ซึ่งยังคงเป็นต้นแบบนี้ มีลักษณะเป็นทรงกระบอก ยาวประมาณ 5.5 เมตร และมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2.4 เมตร ใช้ระบบไฮโดรโปนิกในการปลูก หรือเป็นการปลูกโดยไม่ใช้ดินนั่นเอง โดยพืชจะได้รับธาตุอาหารผ่านสารละลาย ขณะเดียวกันพืชก็จะดูดซับเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่นักบินอวกาศหายใจออกมา แล้วผลิตเป็นออกซิเจนผ่านการสังเคราะห์แสง เกิดเป็นระบบสนับสนุนการดำรงชีวิตด้วยตัวเอง คล้ายๆกับระบบนิเวศบนโลก ทั้งนี้ปัจจุบันนาซามีการทดลองปลูกพืชบนสถานีอวกาศนานาชาติอยู่แล้ว โดยนาซาหวังว่าโครงการพัฒนาเรือนปลูกพืชนี้จะช่วยสนับสนุนภารกิจการสำรวจดวงจันทร์และดาวอังคาร รวมถึงภารกิจอื่นๆที่มีระยะเวลายาวนานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าพืชจะมีลักษณะอย่างไรในอวกาศ การงอกของรากและลำต้นของพืชนั้น จากที่หลายคนเคยอาจจะได้เรียนในโรงเรียน ว่าการงอกของพืชจะตอบสนองต่อสิ่งเร้า นั่นก็คือแรงโน้มถ่วง รากจะเป็น positive ก็คืองอกเข้าหาแรงโน้มถ่วง และลำต้นเป็น negative คืองอกออกจากแรงโน้มถ่วงนั่นเอง สิ่งเร้าต่อมาก็คือแสง ลำต้นเป็น positive คืองอกเข้าหาแสง และอย่างสุดท้ายก็คือน้ำ รากเป็น positive คืองอกเข้าหาน้ำ จากการทดลองการปลูกพืชในอวกาศหลายต่อหลายครั้ง ทำให้ค้นพบว่าแรงโน้มถ่วงเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการงอกแต่ไม่ได้จำเป็น กล่าวคือพืชสามารถอยู่ได้โดยไม่มีแรงโน้มถ่วง และมันจะงอกตามสิ่งเร้าอย่างอื่น อย่างเช่นน้ำและแสงแทน สภาวะไมโครกราวิตี้ทำให้พืชต้องเกิดการปรับตัว มีการค้นพบว่าพืชมีการเปลี่ยนแปลงยีนเพื่อสร้างโปรตีนที่เป็นประโยชน์ต่อตัวมันเอง สภาวะนั้นและผนังเซลล์ของพืชมีการเปลี่ยนแปลงไป รวมถึงมีสภาวะการดำรงชีวิตเปลี่ยนแปลงไป อย่างการผสมเกสรที่ไม่มีลม หรือมีสิ่งมีชีวิตเข้ามาช่วย ในปี 2015 นักบินอวกาศบน ISS ได้รับประทานผักกาดหอมใบแดงที่พวกเขาปลูกขึ้นมาเองกับมือ ซึ่งคุณสกอตต์เคลลี่บอกว่ามันอร่อยดีนะ แต่อย่างไรก็ตาม ผักกาดหอมใบแดงที่ปลูกขึ้นในอวกาศจะมีรสขมกว่าปกติ เนื่องจากสารเคมีที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเหล่านักบินอวกาศก็ไม่ได้ซีเรียส แถมยังชอบด้วยซ้ำ เพราะการรับกลิ่นและรสของร่างกายทำงานได้น้อยลงในอวกาศ การมีผักขมๆมาเติมเต็มมื้ออาหารก็เหมือนเครื่องปรุงอย่างดี และนั่นก็เป็นสาเหตุที่บนสถานีอวกาศนานาชาติชอบกินอะไรเผ็ดๆอีกด้วย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหลายบริษัททั่วโลกได้เริ่มต้นการทำงานวิจัยเกี่ยวกับการเพาะเนื้อสัตว์ประเภทต่างๆขึ้นมา ถึงแม้เป้าหมายอาจจะไม่ได้ถูกเริ่มต้นเพื่อการนำมาใช้ในการเดินทางในอวกาศ แต่เป็นเพื่อลดภาวะโลกร้อน ลดการใช้ทรัพยากรจำนวนมหาศาลในการเลี้ยงสัตว์ และเนื้อสังเคราะห์นี้ก็มีราคาถูกลงเรื่อยๆ นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยได้กำลังวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้และวิธีการปลูกพืชบนดาวอังคาร เราได้พบว่าดินบนดาวอังคารมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการปลูกพืช ถึงแม้จะต้องปรับปรุงเพื่ออยู่ในสภาวะที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช และไม่เป็นอันตรายต่อการบริโภคของมนุษย์ และจำเป็นต้องสร้างเรือนปลูกต้นไม้ในร่ม เพื่อป้องกันต้นไม้จากสภาพอากาศแบบสุดขั้วของดาวอังคาร แก๊สในบรรยากาศต้องดีลกับสภาพแสงที่เข้มน้อยกว่าบนโลกและพายุฝุ่นที่จะมาบดบังแสง แต่สุดท้ายเมื่อมนุษยชาติตัดสินใจไปดาวอังคารแล้ว เราก็จะหาทางฝ่าฟันอุปสรรคความยากลำบากเหล่านั้นไป และในสักวันหนึ่งที่มนุษย์สามารถวางรากฐานได้อย่างมั่นคง เราก็คงจะได้เห็นการรังสรรค์จินตนาการอันไม่สิ้นสุดของมนุษย์อีกมากมาย เราอาจจะได้เห็นการทำสวนพฤกษศาสตร์เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจบนดาวอังคาร ซึ่งถ้าเราปลูกพืชบนดาวอังคารได้ นั่นก็แปลว่าเราไม่ต้องส่งยางพาราไปขายบนนั้นแล้วล่ะค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว